ขั้นตอนแรกนะครับจะเป็นการประกอบในส่วนของ ห้องกั้นนะครับ ของเสียงกลาง นะครับโอเค ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องกั้นเสียงกลางนะครับก็สาเหตุที่เราต้องกั้นเสียงกลางเนี่ยก็เพราะว่าในส่วนของความถี่เสียงกลางกับ ความถี่ ซับหรือ ย่านโลเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกันนะครับบางครั้งอาจจะทำให้มันรบกวนก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องกั้นไว้ นะครับในส่วนนี้นะครับ ทีนี้ ในส่วนต่อไปนะครับเราจะมาทำ ช่องลม นะครับ ซึ่งตู้ที่จะประกอบตอนนี้ก็คือเป็นตู้หน้าเปิดนะครับ ก็ต้องมีช่องลมนะครับ ช่องลมเนี่ยจะเป็นช่องลมที่ออกด้านหน้านะครับจะทำให้เสียงเนี่ย นะครับมีความพุ่งไกล นะครับโอเค ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ช่องลมนะครับที่ออกด้านหน้านะครับ ลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการประกอบโครงสร้างหลักของตัวลำโพงครับซึ่งลำโพงตัวนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 36 22 แล้วก็ 22 ก็คือยาว 36 เซนนะครับลึก 22 เซนแล้วก็ สูงเนี่ย 22 เซนนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของลำโพงตัวนี้นะครับ ก็ในส่วนของโครงสร้างหลักของลำโพงนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของลำดับต่อไปเนี่ยเราจะใส่ในส่วนของหน้าของลำโพงนะครับ ซึ่งหน้าของลำโพงเนี่ย อย่างที่เห็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของดอกซับนะครับ ขนาด 6.5 นิ้วนะครับ แล้วก็เสียงกลาง2ฝั่งเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ ขนาด 3 นิ้ว แล้วก็มีเสียงแหลมนะครับ 1.5 ถึง 2 นิ้วนะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการใส่หน้าของลำโพงนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ รูปร่างรูปทรงนะครับ ลำดับถัดมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการ ใส่ห้องกั้นเสียงกลางนะครับ เข้าไป นะครับ มี2ช่องนะครับ ตามดอกลำโพงเสียงกลางของเรา โอเคนะครับ เดี๋ยวมาประกอบกันดู ประมาณนี้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องกั้นเสียงกลางนะครับ ก็จะมี รูไว้ใส่สายของลำโพง โอเคนะครับลำดับต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการใส่ ช่องลมนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นช่องลมออกด้านหน้านะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของช่องลม ประกอบเสร็จก็จะอยู่ในรูปประมาณนี้นะครับ ในส่วนของช่องลมนะครับ ก็ ในส่วนของช่องลมเนี่ยก็มีการ คำนวณนะครับ แล้วก็ออกแบบมานะครับ ให้มันเหมาะสมกับขนาดของดอก นะครับ เสียงที่ได้เนี่ยก็จะมีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็หลังจากที่ใส่ช่องลมนะครับ แล้วก็ห้องแบ่งเสียงกลางเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการประกอบด้านหลังนะครับ ซึ่งด้านหลังเนี่ยจะเป็นบาร์เพื่อที่จะรับในส่วนของตัวฝาหลัง นะครับ นะครับในส่วนของบ่าที่ใส่ไป นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทีนี้ ในส่วนของบ่าเนี่ยมีไว้ทำอะไรนะครับก็คือมีไว้สำหรับใส่ในส่วนของฝาหลังนะครับ ตรงนี้ประกอบเข้าไปนะครับก็ ในส่วนของลำโพงก็จะมีประมาณนี้นะครับด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ กรอบด้านหน้านะครับไว้ใส่ผ้าหรือจะไปหุ้มหนังก็ได้เหมือนกันนะครับนี่ สำหรับลำโพงนะครับที่เสร็จแล้วนะครับก็จะอยู่ในรูปแบบนี้นะครับนี่ นะครับอันนี้ขนาด 6.5 นิ้วนะครับซับ นะครับก็ในส่วนของ ส่วนประกอบเนี่ยก็จะมีในส่วนของฝาหลังนะครับที่ใส่เข้าไปนะครับฝาหลังเนี่ยเราเจาะรูไว้ให้แล้วนะครับก็สามารถที่ไป ขันสกรูใส่ได้เลยนะครับ ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของฝาหน้านะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยเราจะไปใส่ผ้า สีต่างๆได้นะครับ ทีนี้นะครับในความพิเศษของฝาหน้าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของด้านในนะครับก็จะมีช่องนะครับที่เอาไว้รับกับช่องลมที่ออกมาจากตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องไปกังวลว่าพอใส่ฝาหน้าเข้าไปเนี่ยเสียงจะไม่ออกนะครับเพราะว่ามันจะมีช่องที่ คอยรับกันอยู่แล้วนะครับส่วนด้านบนเนี่ยก็จะมีเหมือนกันนะครับด้านบนเนี่ยมีไว้เพื่อที่จะใส่ รับกับลำโพงนะครับที่เราจะใส่เข้าไป นะครับ สำหรับนะครับ คนที่สนใจหรือท่านใดที่สนใจเนี่ยลำโพงนะครับขนาด ไซส์แบบ น่ารักน่ารักนะครับพกพาได้สะดวกนะครับขนาดเล็กนะครับซับ 6.5 นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ใน Shopee นะครับก็ลิงก์เนี่ยเดี๋ยวจะแปะไว้ด้านล่าง นะครับก็ยังไงก็ เข้ามาเลือกชมกันก็ได้นะครับเพราะว่าสินค้าที่อยู่ในร้านเนี่ยก็จะมีหลายตัวนะครับนอกจากลำโพงตัวนี้นะครับก็จะมีลำโพงขนาดเล็กกว่านี้นะครับพกพาได้สะดวกมากๆแล้วก็จะมีลำโพงขนาดที่ใหญ่กว่านี้นะครับสำหรับสายที่ต้องการพลังเสียง ในอีกระดับหนึ่งนะครับก็ฝากกันไปไว้ด้วยนะครับสำหรับ Shopee นะครับก็สามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับ